สวัสดีครับผม มื้อนี้ มื้อนี้สิต้ม กบ ต้มส้ม ต้มใส่ยอด มะกะดัน เนี่ยครับต้มใส่ยอดกะดัน ต้มส้มกบมื้อนี้ ข้าวก็ลืมมา ก็สิได้ต้มกบแล้วครับต้มกบก่อน พุ่นละ ข้าวอ่อนยามใดพุ่นละจั่งสินึ่ง ตอนนี้ เอา ลนไอ้ กบซะก่อน ลนกบครับ ใช้เตาแก๊สนี่แหละบ่บ่บ่ได้ตั้งถ่าน เตาแก๊สลนเลย ต้มสองตัว พอดีตัวหนึ่งกินเช้าตัวหนึ่งกินเที่ยง ก็ตัวบ่ใหญ่ปานใดพอดี กินอิ่มนั่นล่ะ มันก็คือกันกับเราลนถ่านนะครับ ลนเตาแก๊สนี่ ซื้อกบมายามใดบ่เคยดังไฟ ลนกบจักเที่ย มีแต่ใช้เตาแก๊สลนเอาเลย เอ้ย มันก็บ่ขิวดอกครับ บางคนก็สิว่ามันมันขิวกินแก๊สมันบ่ขิวเด้ครับ นะครับเรียบร้อยแล้ว ร่นเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ร่นเรียบร้อยแล้ว บาดนี้ เสียหม้อมาข้างต้มน้ำร้อน ต้มน้ำกับบาดนี่ น้ำนี่ใส่หลายเติบขึ้นแล้ว พูดนะ ต้ม กะว่าต้มโดนเติบพุ่นละ ต้มใส่มะขามนี่แหละต้มส้ม ต้มส้มใส่มะขามนี่ เออมะขามก็เดี๋ยวจะกลาง ข่าตะไคร้ ใส่ลงไปเลย สิได้เอากบไปคั่วได้บาดนี้ กบ คั่วเรียบร้อยแล้ว น้ำก็เดือดแล้ว สิได้เอากบใส่บาดนี้ เดี๋ยวเอายอดหมักสมโมงใส่บ่แม่นสมโมงอิหยังกันล่ะ ยอดกระดันเดี๋ยวเอายอดกระดันใส่ ใส่หลายๆเลยครับ ยอดสม ก็ยอดกระดันอ่อนๆอยู่ มะขามก็ใส่ไป ยอดกระดันก็ใส่ไป เดี๋ยวสิได้ตักมะขามออกครับเดี๋ยวมันมันสิส้มคักโพด ใส่แต่ยอด กระดันนี่ก็ ส้มแล้ว มะขามก็จะไปใส่ มันเปื่อยเบิดแล้วบ่ ใส่เปื่อยเบิดล่ะบ่ได้ใส่หลายปานใด ยอดบัก กะดันเนี่ยมันหลาย ใส่เบิดเลย ส้มคักบาดนี่ แล้วก็ต้ม ต่อไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะกบจะเปื่อยพุ่นละ สุกคักละบาดนี่บาดนี้สิได้ปรุงเครื่องครับบาดนี้ โอ้น้ำจนขอดลงหลายเติบละ สิได้ปรุงเครื่องครับ แป้งนัวขาดบ่ได้ บ่หลายดอกครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักอีตู่ กับต้นหอม ใส่ลงไปเลย นี่แหละครับสุดยอดแล้ว แซ่บแล้วครับบาดนี้ บาดนี้สิได้นึ่งข้าวเด้บาดนี้ เพราะว่าลืมมาข้าว สิได้เอาข้าวมานึ่ง ต้มกบนี่ก็คือสุกเต็มที่แล้ว นึ่งข้าวบาดนี่นึ่งข้าวต่อ โดนเติบพุ่นเด้ตัวข้าวสิสุก พุ่นนะครับรอจนข้าวสิสุกพุ่นละบาดนี่ ต้มสุกแล้วครับ แจ่วก็ ปรุงเรียบร้อยละรวบรัดขั้นตอนเลย เพราะว่าหิวข้าว ก็เลยรวบรัดขั้นตอน ต้มกบก็สุกแล้วล่ะ เดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยมาให้เบิ่ง นี่ครับ ต้มกบเฮา สุกคักล่ะต้มกบ ต้มกบแล้วก็แจ่วครับ แจ่วส้มๆโอ้สุดยอดเลยครับ แต่ว่าข้าวยังบ่ทันได้สุกอยู่ รอรอข้าวสุกกันครับ นะครับข้าวกำลังนึ่งอยู่ จะสุกแล้วล่ะครับ อีกบ่เกินสิบนาทีก็สุกดอก เพราะว่าลืมมาข้าวก็เลยมาแบบรวดเร็ว บ่ได้ต้มน้ำร้อนลวกมื้อนี้ เขาใช้ แบบ เขาว่าข้าวใหม่ผมก็เลยลองเฮ็ด แบบที่ว่าข้าวใหม่นี่มาบ่เกินสามสิบนาทีก็เลยมาม่าลองเบิ่งสามสิบนาที มันก็อ่อนอยู่ดอกครับสามสิบนาที แต่ว่า เวลาเราไปนึ่งอะ ไอ้เม็ดที่มันอ่อนมันก็อ่อนเม็ดที่มันบ่อ่อนมันก็แข็งคือเก่ามันก็บ่สุกครับก็ต้องใช้น้ำร้อนผ่าลงไปคือเก่า มาดูมาชมนำกันนะครับเด้อ สุกแล้วครับบาดนี้ ข้าวแล้วบาดนี้สิได้เอาใส่กล่องครับ แต่จะให้ เบิ่งตอนเอาใส่กล่องเด้อ ใช้ข้าวหวดเลยครับ เดี๋ยวเอาใส่กล่องเลย เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ละ นึ่งสุกใหม่ๆเมื่อกี้นี่ เป็นเลย สุกมาแล้วสุกเบิดสุกเม็ดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ต้มส้มกบ ใส่ ยอด ยอดอิหยังล่ะ ยอดมะกะดัน อันนี้แจ่วกินกับต้มส้มกบครับ ข้าวนี่ นึ่งสุกใหม่ๆเลยครับนี่ โอ้ยร้อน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 โอ้ยโอ้ยร้อนคักเลย เนี่ยครับนึ่งสุกใหม่ๆเลย มาเด้อครับเด้อ แซ่บๆนำกันครับสำหรับคลิปนี้ จบไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมคลิปหน้า พ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ